ผมเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ ขอเข้าไปด้วย ไม่ เฮ้ย ชิบหาย มันจะตามมากูแล้วอ้ายเอืออีกไม่กี่นาทีตำรวจจะมาหน้าห้องเรานะ ตำรวจบอกว่าเธอเป็นฆาตกรฆ่าพ่อตัวเองห้ามเปิดประตูแค่นี้ ผมขอ แล้วเปิด เฮ้ย เอามัน โอ้โห มันเปิดประตูเข้ามาเอง เอาเลยครับผมสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่หน้าหัก เอ้ย หน้าฮักกันทุกคน เอ้ย ถูกแล้วนะครับผม <laughs> กันทุกคนกันด้วยนะครับ และนี้เราก็มาอยู่กันในเกม twelve minutes นั่นเอง หรือเรียกภาษาไทยก็คือ สิบสอง นาทีนั่นเองนะครับผม ทำไมชื่อมันสิ้นคิดจังวะ ก็แน่นอนครับเกมนี้ผมได้ไปดูรีวิวมานะครับผมเขาบอกว่าเกมที่น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็เป็นเกมแนว casual ด้วยนั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับเกมแนว casual นะครับ มันจะมันจะต้องมีตอนจบหลายแบบนั่นเองโหจะคล้ายกับ Beyond Two Souls เลยก็ว่าได้กับอ่า Detroit Become Human เลยนะครับเกมนี้ ซึ่งเกมนี้นะครับผมจะเป็นเกมที่เขาจะบอกเรื่องราว อันนี้ผมไปดูรีวิวมานะ เขาจะบอกเรื่องราวเกี่ยวกับอ่าสองสามีภรรยาคู่หนึ่งนะครับผมที่อาศัยอยู่ในหอพักแห่งหนึ่งนะครับผมในห้อง ซึ่งสองสามีภรรยาคู่นี้นะครับเขาก็ใช้ชีวิตตามปกติเรื่อยไปนะครับ แต่อยู่มาวันหนึ่งนะครับผมมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคนหนึ่งนะผมได้มาเคาะประตูหน้าห้องนะครับแล้วใส่ร้ายกับภรรยาเราว่าไม่ไม่เชิงใส่ร้ายอ่ะเหมือนบอกกับภรรยาเราว่าภรรยาเราเนี่ยเป็นฆาตกรที่ฆ่าพ่อตัวเองนั่นเองนะครับผมซึ่งเราจะต้องหาทางแก้ไขสถานการณ์นี้ให้ได้นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราตายเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับว่า Time loop นะครับเราจะกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกรอบหนึ่งก็เป็นที่เอ่อที่มาของคำว่า สิบสอง นาทีในเกมนี้เลยนะครับผม twelve minutes นั่นเองนะครับ ก็ผมบอกเลยว่าในช่องของผมนี้ผมไม่เคยทำเกมอะไรเกี่ยวกับเรื่องเวลามาก่อนเลยนะ เกมที่แบบว่า มีเนื้อเรื่องหรือใจความเล่นเรื่องกับ Time loop หรือเวลาอะไรต่างๆนะครับ ไม่เคยมีเลย อันนี้จะเป็นเกมแรกของผมเลยก็ว่าได้นะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า เราจะสามารถช่วยภรรยาของเราได้หรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นการเล่นครั้งแรกเลยนั่นเองอ่ะฮ่าจัดไปไวโจ เออลืมบอกไปเกมนี้นะครับผมได้นักแสดงดีเด่นคนหนึ่งนะผมนักแสดงชั้นนำเลยก็ว่าได้นะผมก็คือเจแม็กอวอยนั่นเอง ใครวะเจแม็กอวอย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเจแม็กอวอยนะครับผมเป็นนักแสดงของต่างประเทศนะฮะซึ่งแสดงหนังเรื่อง X-Men นะครับผมซึ่งแสดงเป็นชาวเซอร์เบียนะครับใครที่เคยดู X-Men จะรู้จักเลยนะครับผมจะอ๋อเลยแหละนะฮะหรือที่ล่าสุดเลยฮะน่าจะแสดงเรื่อง It นะครับผมเป็นตัวเอกของเรื่องเลย It โผล่จากสวรรค์เอ้ยไม่ใช่โผล่จากนรกนะ <laughs> โอเคครับผมมา continue เอ้าเดี๋ยวทำไมขึ้น continue วะ เราเพิ่งเริ่มเล่นนะโอ้โหแล้วมันแบบมีเข็มนาฬิกาบังข้อความแบบนี้เออแนวนี้เนาะ อ่ะจัดมาครับ อันนี้ใครเนี่ยอันนี้เราเหรอ อ๋อ ลิฟต์โถ่เอ้ย นู่นอยู่ในห้องผ่าตัด ตกใจ โอเคครับ กด อ่า คลิกซ้ายเป็นการแบบบังคับ อ๋อ โอเค อย่างนี้เหรอ อ๋อ โอเคครับ มันจะเดินอย่างนี้นะครับ โอเค ใช้เมาส์ในการบังคับ นั่นเอง ใช้คีย์บอร์ดไม่ได้เหรอ ไม่ถนัดเลยวะ ไม่ได้วะ ใช้เมาส์อย่างเดียว เออ แต่ก็ดีแล้วนะฮะ จะได้พักมือบ้าง พักมือนี่หมายถึงแบบว่า เออ พักข้อมือนะครับ ปกติผมเล่นคีย์บอร์ดบ่อยไง เออ จะพักข้อมือหน่อย ไม่ใช่ทำเรื่องอย่างว่านะ ใจเย็น เฮ้ย มีหนังสืออะไรด้วยอ่ะ อ้าว กดไม่ได้เหรอ อ๋อ มันเป็นรูป โถ่เอ้ย ดูว่าชั้นหนังสือ อันนี้คืออะไรอ่ะ รูปภาพ ดอกไม้นะคะ ให้ดูเฉยๆ เพื่อ ไปดีกว่า ให้กูดูทำไมเนี่ย เออ ไอเวน เฮ้ย ประตูนี้เข้าได้ไหมมันล็อกอยู่ ไม่ได้นะฮะ
Whoa.
โอ๊ะ
Woke the baby.
ทำเด็กตื่นจนได้โทษทีครับผม
<laughs> Sorry, neighbors.
<laughs> ไอ้ทำเด็กตื่นเฉยเลย แล้วห้องเนี้ย ห้องนี้ทำอะไรคือทำใครตื่นเนี่ย
Wonder if anyone's ever gonna rent this unit. I should add to mine.
โอเคครับ ไม่ได้ เปิดไม่ได้นั่นเอง ประตูล็อกนะฮะ อ่า อันนี้ของเราแน่นอน บ้าเอ้ย มันล็อก
Forgot my keys.
ใช้กุญแจเลยอะ
Hope that spare set's still in place.
บอกว่ากุญแจน่าอยู่ตรงต้นไม้นะ ต้นไม้เนี่ยเหรอ ไหนวะ ก้อนหิน นะฮะ อ๋อ นี่นี่ ถ้าเกิดว่าเรากดตรง item นะครับ item จะเข้ากระเป๋าเราเลยนะครับผม กดก้อนหินดู
There we go.
อ่า เก็บกุญแจไว้ใต้ก้อนหิน โอ้ ฉลาด
Now I just need to use them to get in.
โอเค เดี๋ยวเราต้องใช้แล้ว มา
Now I just need to use them to get in.
ก็ใช้สิครับ รออะไรล่ะ เอ้า เอ้า เดี๋ยว ไม่กดไม่ได้วะ คลิกที่ เอ่อ item นะฮะ อ๋อ แล้วก็ลากใช่ปะอ๋อ ลากครับผม โถ่เอ้ย ขอโทษทีไม่ได้อ่านเมื่อกี้ ไอเวน <laughs> เขาก็บอกอยู่ให้ลาก กูก็ไม่ลาก เอาละเว้ย ในการเดินแล้วครับ
Hey, babe. I'm home.
เฮ้ที่รัก ฉันกลับมาแล้วนะ
Love you.
รักคุณจังเลย โอ้
I'll be out in a second.
มาแล้วเหรอ เอ้า ภรรยาในบ้านเหรอ เอ้า แล้วทำไมภรรยาไม่ให้แบบไม่เคาะประตูให้ภรรยามาเปิดวะ อ๋อ กลัวข้างห้องตื่นนะฮะ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Didn't hear you come in.
ฉันไม่ได้ยินเสียงคุณเลยอะ
Festival. Guess who made dessert?
คืนนี้เป็น คืนพิเศษนะ
Let me know when you're in the mood.
มันต้องดีแน่ๆเลย พิเศษยังไงเหรอจ๊ะ อืม พิเศษยังไงเหรอตัวเอง เอานั่งเฉยเลย มาที่รักขา เอ้ย ผัวทำงานมาเหนื่อยๆ ไปล้างจานดิ เอาไม่ใช่ <laughs> โอเคฮะ คุยกับภรรยาใช่ไหม อ๋อโอเคฮะกดที่ภรรยานะครับผมมันจะมีข้อความให้เราเลือก วันนี้มีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับ บอกเธอว่าวันนี้เอ่อ dessert ของหวานนะครับผมมีของหวานอะไรนะครับอ่า วันนี้อะไรพิเศษเหรอเอานี้กัน
What's the occasion?
I'll tell you over dessert.
วันนี้มีอะไรหรือเปล่าอ่ะ ฉันบอกเธอแล้วไงวันนี้มีของหวาน ของหวานอะไรอ่ะ
All right, I'm ready.
อ๋องั้นเหรอ
Wowed by this dessert.
มา
Just give me one second.
ฉันต้องว้าวแน่เลยสำหรับของหวานในวันในวันเนี้ย ต้องขออภัยด้วยนะผมอาจจะแปลผิดแปลถูกยังไงนะอาจจะแปลแบบติดติดขัดขัดนะฮะต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยอันนี้บอกไว้เลยนะครับ เอ้า
Gotta get this fixed, babe.
ต้องซ่อมซะแล้วนี่
Anything hurt.
เจ็บจังเลย อะไรวะ เมื่อกี้เหมือนได้เสียงเอ่อเปิดสวิตช์ไฟนะฮะ แล้วภรรยาก็ร้องว่าอ้าวเจ็บ
Mm.
ทำอะไรล่ะจ๊ะอันนี้เราเดินได้เปล่าล่ะอ๋อเดินได้นี่ว่าเอาดูให้นั่งเฉยๆไหนดูซิอันนี้ห้องอะไรอะ ห้องน้ำแน่เลย ดูจากทรงแล้ว แล้วบ้านนี้ไม่มีทีวีเหรอ โอ้นี่ห้องน้ำครับผม
Thunder.
โอ้ฟ้าผ่า
I wasn't expecting a storm tonight.
คืนนี้พายุหนักนะว่าไหม ซิงล้างจานไอ้ซิงล้าง <laughs> ซิงล้างหน้า ซิงล้างจานเอ้ยกูเอ้ย เอาใช้ไม่ได้เหรอ ห้องน้ำโอ้ยปวดขี้จังขอขี้หน่อยได้ไหมเฮ้ยอะไรอะไรฟ้าฟ้า เฮ้ยเดี๋ยวดิอะไรฟ้าฟ้าเก็บได้ปะ เขาเก็บไม่ได้ฮะ โอเคมีฝักบัว ไหนดูซิ
Let's eat.
ว่าไงที่รัก อ๋อโอเคฮะที่รักตามให้เรามากินข้าวนะฮะ อ่ะจัดไป จ้าจ้านั่งนั่งฮะนั่ง นั่งเร็ว เดี๋ยวเมียบ่นเออเฮ้ยปิดไฟไหมเปิดเปิดเปิดไฟเปิดไฟเปิดเปิดเปิดจะปิดทำไมอ่ะ ปิดทำไมเออ
Is everything okay?
คุณดูโอเคไหมอ่ะ โอโอเคโอเคอ่านั่งก็ได้นั่งนั่งนั่งไม่อยากแกล้งภรรยานะฮะ <laughs> จะเปิดไฟ เปิดไฟได้นะเมื่อกี้แต่ผมไม่อยากแกล้งไงเออเดี๋ยวมันเสียบรรยากาศ เอากินเลยเหรอโอเคฮะอ่าหยิบช้อน
Mm.
กินเลยอืม เบื่อรสชาติหมาไม่แดกเลยเมื่อกี้พูดว่าไงนะโอ้เปล่าจ้าที่รักรสชาติอร่อยมาก <laughs> หยอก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 นะจ๊ะที่รัก อย่าปาจานใส่หน้านะ อืมกินไป
Mm.
อืมอร่อย
So, when is a dessert not just dessert?
ไม่ได้มีแต่ของหวานนะจะ บอกให้
I have something to share.
ฉันมีบางอย่างจะ เซอร์ไพรส์ด้วย
Dessert and a present? What, what is this, my birthday?
อะไรเหรอของขวัญเห รอ
Just open it.
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ อ่า เฮ้ย วันเกิดเราเหรอ เอาหยิบสิ
So?
ว่าไง ไหนดูดิอะไรอะ What is this ดาเลีย อ๋อ เสื้อเด็กนะฮะ
Yeah.
ใช่
I'm pregnant! We're having a baby!
ฉันท้องที่รัก เรากำลังจะมีลูก โอ้ว้าว พูดจริงเหรอเนี่ยใช่
Oh, wow.
ว้าว
So,
ก็
how are you feeling over there?
คุณรู้สึกยังไงบ้างเหรอ แอบเป็นคำถามที่เวลาภรรยาของเรามีลูกหรือท้องนะฮะ จะเป็นคำถามนี้เลย คุณรู้สึกยังไง แล้วก็ต้องรู้สึกดีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ฉันคิดว่าฉันยังไม่พร้อมที่จะมีลูกนะฮะ คุณแน่ใจเหรอ สองคำถามนี้ไม่ควรจะตอบนะฮะ ถ้าไม่อยากโดนตบหน้าคว่ำนะฮะ <laughs> บอกไว้ก่อนเลยนะฮะ
Hey,
เฮ้
it's gonna be great.
มันดี มากเลย
You think so?
ผมบอกเลยใช่
Kidding me? You're incredible, and I'm,
คุณพูดเล่นหรือเปล่า
you know, decent.
จริง มัน
The baby that we make is gonna be amazing.
ลูกเราต้องมหัศจรรย์ แน่นอน มันเหนือความ มันเหนือความคาดหมายของผมมาก
You'll be so,
โอ้ ผมรัก คุณจังเลย
so loved.
Yeah.
ใช่
Damn straight.
มันเจ๋งมากเลย พ
God,
ระเจ้า ช่วย
I love you.
ฉันรักคุณจังเลยอะ อืม เฮ้ยเฮ้ย มึงอย่าหน้าประตูนะ ถ้าหน้าประตูเนี่ยเป็น หน้าประตูในตำนานภาคสองเลยนะ
Hey, we're doing it. We're having a baby.
เรากำลังจะมีลูกนะคุณเฮ้
Hey, I have an idea.
ฉันมีไอเดีย ด้วย
Don't laugh at me, but
อย่าขำฉัน นะ
do you wanna dance with me?
คุณอยากเต้นกับฉันไหม เต้นเหรอ เอาได้ฮะ ฉลองชัย เรามีลูกครับผม จัดไป
Absolutely.
เอาได้สิ มามามา มาเต้นกัน มา จัดไป
Lady.
มาฮะ อืม
It's been a while, huh?
เป็นไงบ้างอ่ะ
I cannot remember the last time we danced.
ฉันจำไม่เลยว่าเต้นกับเต้นครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่อ่ะ อืม
Well, you know, it's not just the two of us dancing now.
เฮ้ยอ้าว
Hmm?
หืม
I'll get it.
ตำรวจครับ เปิดประตูที เฮ้ย ตำรวจมา
I'm with the police. Turn around.
ผมเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ ขอเข้าไปด้วย
What? Me?
อะไร ฉันเหรอใช่
Yes, you.
คุณนั่นแหละ
Hands behind your back. Let's go.
หันหลังไป เอามือไขว้หลัง เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว
Hey,
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ
you're hurting me.
ฉันเจ็บนะ อ้าว เฮ้ย กูเมีย
Now you, hands behind you.
กูท้องอยู่นะเว้ย
Don't move.
อย่าขยับ
Will you come help me?
เดี๋ยวที่รักช่วยฉันด้วย เอ้า เฮ้ย อะไรของมึงวะเนี่ย เอาโดเลยครับ ฉันไม่รู้ว่าคุณพูดเรื่องอะไร มันต้องเข้าใจผิดแน่ๆเลย
Babe, will you tell him?
ที่รัก บอกเขาไปสิ เป็นเรื่องเข้าใจผิด
You're under arrest for your father's murder eight years ago.
คุณถูกตั้ง ข้อหาเป็น
No, no, no,
ฆาตกรฆ่าพ่อตัวเองเมื่อแปดปีที่
that can't be right.
Shut up.
แล้ว หุบปาก
You know what this is. Now, where's your father's?
คุณรู้อยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในการข้อมือพ่อคุณอยู่ที่ไหน
My God, please, you must be thinking of someone else.
ฉันไม่รู้ คุณพูดเรื่องอะไรเนี่ย
Uh-uh.
อ่า
No playing dumb. Tell me where the watch is.
อย่าตุกติกเข้าใจไหม บอกผมมา ว่านาฬิกาข้อมืออยู่ที่ไหน
I'm not lying. Please don't hurt us.
ฉันไม่ได้ โกหกได้โปรดเธอฉันเจ็บ
Honey, tell him.
นะ ฉันไม่รู้
He can't help you. Just you and me.
ฉันช่วยเธอไม่ได้นะ
Watch is, and we all go our separate ways.
บอกผมมานาฬิกาข้อมือ ที่ไหน
I don't know about any watch.
ฉันบอกคุณไปแล้วไงว่าฉันไม่รู้นาฬิกาข้อมือที่ไหน โอเค อยากเล่นแบบนี้ใช่ไหม ได้
Will you tell him?
ที่รัก บอกเขาไปสิไม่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 
This, no, no, no,
ได้โปรด
No, please.
ไม่ เฮ้ย ชิบหาย
Please.
มันไปตั้มกูแล้วอาย เฮ้ย เดี๋ยว
Ah.
セックスやりたいなあ。あ。君。
จะทำเขาไม่ได้โปรดไอ้มันตุ๋ยกูละที่รักเอือ สำเร็จความใคร่จนได้บ้าเอ้ย โอ้โห เดี๋ยวก่อน เอาเนอะนี่ครับผมโอเคตอนนี้เรากลับมาเหมือนเดิมแล้วนะผมตอนนี้คือเราอยู่ในช่วงเวลา time loop แล้วเรียบร้อยนะครับ เอาภรรยาเรามาเหมือนเดิมเลยเฮ้ว่าไง เรารู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น ต้องทำยังไงอ่ะ
I didn't hear you come in.
ฉันไม่ได้คุณเข้ามาเลย อ่ะ
Best night ever.
คืนนี้พิเศษนะ
Guess who made dessert? Let me know tomorrow you made.
มี ของหวานด้วย
Yeah, I will.
ใช่ฉันรู้แล้ว อ่า เอาไงดีวะ คือ เราจะบอกเรื่องนี้กับภรรยายังไงอ่ะ คือมันเป็นเรื่องที่แบบไอ้เรื่อง time loop เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เหนือธรรมชาตินะฮะ จะบอกภรรยาตรงๆภรรยาเราไม่เชื่อแน่นอนจะหาว่าเราบ้าด้วยไอ้เวรเอาไงดีวะมีดเฮ้ยมีมีดด้วยครับเดี๋ยวก่อนนะ เราเก็บมีดได้นี่หว่าเออ เก็บมาเก็บมานั่นแหละเก็บเข้ากระเป๋าเอามีดเราแทงตำรวจได้เปล่าวะถ้าแทงตำรวจนี้เราจะตั้งข้อหาเป็นฆาตกรแทนเปล่าวะ
Forgot to tell the landlord about the light switch.
โอ้ฉันลืมไป เลย
Mind doing that tomorrow?
เออว่าสวิตช์ไฟในห้องมันเสียนะ อ๋อ เหมือนตอนเมื่อกี้นะผมภรรยาเราเข้าไปในห้องแล้วเอ่อได้ยินเสียงเอ้าอะไรประมาณนี้ภรรยาเราแบบเปิดสวิตช์ไฟนั่นเองเนี่ยต้องต้องต้องคุยกับภรรยานะฮะ มามาคุยคุยคุยบอกเธอเรื่องที่เกิดขึ้นจะมีตำรวจมาหน้าห้องถามคำถามเรื่องในอดีต เอ่อ อันนี้แล้วกัน
I'm living the same evening over and over.
ผมเคยมาห้องนั่งเล่น
Mm, been there.
ครั้งหนึ่งแล้วอ่าใช่แล้วไง
I'll prove it.
ผมพูดจริงนะอ่าฉันรู้แล้วเอ่อบอกเธอเรื่องตำรวจใช่
Yeah, great. Let's see it. Wow.
บอกเรื่องเธอเรื่องตำรวจ
In the next couple of minutes, a cop is gonna knock on the door.
อีกไม่กี่นาทีตำรวจจะมาหน้าห้องเรานะ
Is this where you bother repeating
พูดเล่นหรือ เปล่าจะมาเขาจะมาได้ไงบอกความจริงดีกว่านะเออผมบอกความจริงดีกว่า
The cop, he's gonna accuse you of killing your father.
ตำรวจบอกว่าเธอเป็นฆาตกรฆ่าพ่อตัวเองอะไรนะ
What? My dad had a heart attack.
พ่อฉันหัวใจวายซะ หน่อย
You sound crazy, dude.
คุณได้ยินมาผิดหรือเปล่า เออบอกเธอห้ามเปิดประตู
Please don't open that door.
ห้ามเปิดประตูได้โปรดนะห้ามเปิดประตูเด็ดขาดไม่ได้ภรรยาเราไม่เชื่อห้ามเปิดยังไงก็
On.
This isn't...
ห้ามเปิดนี่เ ออ
No, I'm serious. Please don't open that door.
ผมจริงจังนะได้โปรดห้ามเปิดประตูเด็ด
This isn't funny, babe.
ขาด นี่ไม่นี่ไม่ตลกแล้วนะห้ามเปิดยังไงก็ห้าม เปิด
Don't open the door.
ห้ามเปิดประตูแค่นี้ผมขอเชื่อผม
Just trust me.
Okay,
นะ
I won't.
โอเคก็ได้ก็ได้โอเคขอบคุณโอเคภรรยาเราไม่เปิดประตูแล้วย้ายไปอยู่อพาร์ตเมนต์อื่นไหม
Oh.
Can you...
เออคุณ
How about you leave the apartment?
เราย้ายไปอยู่อพาร์ตเมนต์ อื่นไหม
Are you kidding? I did all the stuff list tonight.
คุณพูดเล่นหรือ เปล่า
He's gonna hurt us.
เราอยู่ได้ แค่คืนเดียวเองนะ
You gotta go.
ใช่
Just me.
เราต้องไปกันนะ
You're not gonna come.
ไม่เราจะไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละ
Hey,
เฮ้
if you want a little alone time, you can just say so.
ถ้าคุณ ต้องการจะอยู่คนเดียวแล้วก็คุณก็แค่บอกฉันเองชิบหายแล้ว มันหนักขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว อย่างอื่นดีกว่าวะนั่งก่อนนั่งก่อน ใจเย็น ค่อยๆคุยค่อยๆจากัน คืออย่างน้อยตอนนี้ประเด็นคืออ่าขั้นตอนแรกภรรยาจะภรรยาของเราจะไม่เปิดประตูแล้วนะฮะผม เพราะว่าเราบอกภรรยาแล้วพอเราใช้น้ำเสียงที่จริงจังหน้าตาที่ซีเรียลเอ้ยซีเรียสอย่างมากเลยนะฮะ เราต้องเก็บข้อมูลก่อน อ่านาฬิกาข้อมือพ่อคุณอยู่ที่ไหน เออ อันนี้ อันนี้ดิ
Did you ever own a pocket watch?
เออ นาฬิกาพ่อข้อมืออยู่ที่ไหนเหรอ
Pocket watch?
Pocket Watch น่ะเหรอ
No,
ไม่
not that I remember.
เออฉันจำไม่ได้นะ อีกรอบดิถามเรื่องนาฬิกาข้อมืออีกรอบ
Sure.
คุณแน่ใจเห รอ
Pocket watch. Very relevant.
นาฬิกาข้อมือนะ ลองคิดดู ดีๆ
Babe, I have no idea what you're talking about.
ที่รัก ฉันไม่รู้จริงๆว่าเธอ เออ คุณพูดเรื่องอะไร แขนขยอก็ไม่ได้ว่ะ แสดงว่าแฟนเราไม่รู้แน่นอนฮะ พ่อคุณตายยังไง อ่ะ อันนี้ อันนี้แล้วกัน
Hey,
เฮ้
how'd your father die?
พ่อคุณตายยังไงเหรอ เออ
Well, that's a fun conversation topic.
ว้าว ถามคำถามได้ดีเลยนะพ่อฉันหัวใจวายตาย
Heart attack.
อ่ะ
It was
อ๋อ แค่นั้นเอง ถามว่าถ้าเธอฆ่าพ่อตัวเองหรือเปล่า มันจะแรงไปปะวะ เออ แต่เราแค่ถามเฉยๆนะ อยากรู้เฉยๆคุณฆ่าพ่อตัวเองหรือเปล่าอ่ะ
Did you kill your father?
I-
อะ
excuse me?
อะไรนะ
Uh, no.
ไม่
Fun question, though.
ถามอะไร อ่ะ
Real funny. Mm-hmm.
อืม ชิบหายแล้วกูถามอะไร วะแต่ว่ามันไม่สำคัญหรอก
You've been
ตำรวจเฮ้ย
You're not stressing me out.
ชิบ หายตำรวจมา
Is that him?
อย่า อย่าเปิดประตู เฮ้ย ที่รักทำอะไร เฮ้ย อย่านะ ไม่ต้องเปิด
Oh,
โอ้
oh,
โอ้
that's him,
เขามา
isn't it?
นี่หรือเปล่า เงียบๆใช่ไหม
I, maybe he'll go away.
Come on, I know you're home.
หรือไม่ก็เขาอาจจะไปเองก็ได้เปิดประตู
Open the door.
What?
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
Don't open the door.
แล้วเปิด เฮ้ย เอามัน โอ้โห มันเปิดประตูเข้ามา เอง
I'm with the police. Turn around, please.
ผมเป็นเจ้าหน้าที่ ตำรวจ คุณถูกจับแล้วได้โปรดอะไรนะ
Me?
ฉันเห รอใช่
Yes, you.
คุณนั่น แหละ
Hands behind your back.
เอามือไขว้หลัง
Hold still.
โอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย แทง แทง ช่วยภรรยา ฮึบ อุ้ย ไม่ เดี๋ยว โอ้โห เอ้า
Jesus Christ.
บ้าเอ้ย พระเจ้า โอ้โห เหมือนเดิม สู้ตำรวจไม่ได้ ไอเวรเอ้ย โอเคฮะ งั้นเดี๋ยวผมขอพอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวมาติดตามใน part สองแล้วกันนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่มาชมนะครับผม แล้วก็มาติดตามกันว่าในครั้งหน้าผมจะสามารถช่วยภรรยาได้หรือไม่นะครับผม แล้วเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe กันด้วยนะครับผม แล้วเจอกัน Here we go.